ก็ขอสวัสดีนะครับ พ่อพี่น้องครับ มื้อนี้เช่นเคยแล้วครับ มาใส่เบ็ดตามไฮ่นา ตามคลองครับ คลองนี่มันคลองใหญ่นะครับ ใส่ไปทางนี้แล้วครับ ใกล้ภู อยู่อำเภอชุมแพคือเก่านะครับ เบ็ด 30 กว่าหลัง 40 หลังนี้แล้วครับ ใส่เหยื่อฮวกนะครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงแลงนะครับ สิมาวางเบ็ดไว้ก่อนนะครับ ตอน 5-6 โมงแลงจังสิมาใส่เหยื่อครับ ใส่เหยื่อแล้วเราจังมาลุ้นกันนะครับ ว่าเฮาสิได้บ่นะครับ เบ็ดบ่หลายครับมื้อนี้ เบ็ดนิดเดียวนะครับ ก็สิถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องของเฮาได้รับชมกันนะครับ ฮกอึ้งตึงอยู่พุ้นละ เราเลยต้องเอาไอ้เนี่ยไปเคลียร์นะครับ นี่ ไม้ไปเคลียร์ มีดไปเคลียร์ ถางหญ้าออกนะครับ เพราะว่ามื้อนี้ไม้กะ เพิ่นก็ว่ามีปลาหลายอยู่ดอก แต่ก็สิลองลุ้นเบิ่งนะครับ มื้อแลงนี่ครับ เหยื่อฮวกคือเก่านั่นล่ะครับ รอลุ้น รอชม รอติดตามกันต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทีมงานพ่อใหญ่อ่อนนะครับเด้อ ครับ มารอลุ้นกันครับ ตอนแลงครับ ครับ หลังจากที่ใส่เบ็ดแล้วนะครับ ก็กลับบ้านไปกินข้าว ประมาณ 3 ทุ่มนะครับ ตอนนี้ครับ ก็มายามนะครับ มายามเบ็ด เหยื่อฮวก นี่หลังแรกนะครับ บ่หล่อนนะครับ เงียบอยู่ ช่วงเงียบๆ คู่ฮวกก่อนนะครับ ฮวกเหลือบ่หลายนะครับ ซื้อ 2 ขีดแต่โดนแล้วล่ะ หลังนี้ก็บ่หล่อน เอ๊ะ ใส่เบ็ดในคลองนี่ ได้บ่น้อครับ ตามคลองนะครับ ข้างนาหมู่ หลังนี้ก็บ่หล่อนนะครับ ปลากินเดิกบ่เนี่ยครับ เงียบปิ๊บเลยนะครับ อยู่ท่าเก่า อยู่ท่าเดิม บ่มีกระตกกระเตกกระตากอย่างเลยนะครับ บ่มีหล่อน เงียบกริบเงียบกริบ ดังใดก็บ่หล่อนนะครับ บ่คือดอกเนาะมื้อนี้เนาะ ยามรอบเดียวอยู่ครับบ่หล่อนจักหลัง หลังนี้ก็บ่หล่อน ฝนก็ริน โอเคครับ เดี๋ยว คันถึกเบ็ด ปลาถึกเบ็ดก็สิถ่ายให้เบิ่งนะครับเด้อ เบิ่งไปเรื่อยครับ ครับ อย่ามาพ้อคันนี้นะครับ จมมิบเลยครับ เดี๋ยวบ่เห็นฮอด จมฮอดปลายเบ็ด มันนะครับว่า โอ้ มันหลุดแล้วติ โอ้ย บ่ถืกครับ ไม่ถูก หลุดนะครับ เสียดายอยู่ครับนี่ ไปอย่างโน้เนาะ หมายคลองนะครับ โอ้ ยังบ่ได้จักตัวนะครับตอนนี้ครับ รอลุ้นรอชมตามเชียร์กันต่อไปครับผม
สวัสดีครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ เมื่อคืนนี้มายามเบ็ดรอบหนึ่งครับ บ่ได้จักโตนะครับ มาเบิ่งตอนเช้าเบิ่งนะครับ ว่ามันสิได้บ่นะครับ มาลุ้นมาชมนำกันครับ เบิ่งหลังแรกเลยนะครับผม อู้ หลังแรก หลังแรกหมูบครับ หลังแรกหมูบ โอ้ ถืกปลา ถืกปลา โอ้ เป็นจั่งใดเนาะ บ่ได้เนาะ โอ้ คันมาคักแท้ ได้บ่เนาะ หลุดบ่เนาะ บ่ได้จับตัวปลาเลยครับเนี่ย ตัวงามครับ เกาะตาเลย ตัวแรกครับ หลังแรกกลับมาแล้วนะครับ ลุ้นกันต่อไปนะครับ
นะครับ หลังที่สองนะครับ หมูบ ถืกบ่น้อ บ่ถืกดอกครับ เกาะได้บุนี่ บ่ถืก บ่ถืก โอ้ย หลุดครับ หลุดครับ หลุด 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 บ่ถืกนะครับ โอ้โห พลาดแล้ว หมุนเอเละ ไปเบิ่งหลังกันต่อไปครับ ป๊าดครับ พี่น้อง หลังนี่ไหม ใส่ไว้อยู่พี้นะครับ เบิ่งหลักเบ็ดดูครับเพีย โค้งลงไปเพีย เป็นจังได๋เนาะ เนาะ เป็นจังซี่เนาะ ตรงนี้รื้อเบิ่งล่ะครับ โอ้ย ถืกบ่ล่ะ โอ้ย บ่ถืกครับ หลุดอีกแล้ว โอ้ เสียดายเนาะ มาไปดูไหมครับผม ครับ หลังนี้ก็หมอบด้วยครับเด้อ เป็นหยังหรือเปล่า หมอบดีแท้ครับ แต่ส่วนมากสิหลุดนะครับ โอ้ นี่ปลาค่อครับ นี่ ปลาค่อ พอปนครับ ครับ แต้มที่สองนะครับ ของเช้านี้นะครับ บ่หมานปานใดนะครับผม ติดตามลุ้นกันต่อไปครับ มาเบิ่งหลังนี้นะครับ ปลาเนี่ย โอ้ โค้งมาสั่นครับ
มาลุ้นกันนะครับเด้อ โอ้ ติดจังไหนล่ะ โอ้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว <coughs> พี่ครับ <coughs> ปลาค่อ ปลาค่อ ออกไหมล่ะ ออกสิติ ปลดก่อนครับ ปลดก่อน ของกันหลายนะครับ
ครับ ก็กู้เบ็ดเสร็จแล้วนะครับ สำหรับเช้านี้นะครับ เบ็ดประมาณ 30 กว่าหลัง เหยื่อฮวกกะหล่อนแน่บ่หล่อนแน่ยังเหลืออยู่นะครับ สิได้ปักทิ้งไว้นะครับ มาเบิ่งผลงานกันนะครับ ค่อสามตัว ตัวงามอยู่ครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากให้พี่น้องของเรากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ กับช่องไร่พ่อใหญ่อ่อนนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ